ในที่สุดผู้คนเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการล่าแม่มด ข้อมูลคดีความต่างๆถูกรื้อขึ้นมาพิจารณาขึ้นใหม่จนพบว่าผู้ถูกลงทัณฑ์ทั้งหมดเป็นผู้บริสุทธิ์ ความรู้แจ้งที่แท้จริงช่วยให้สังคมตื่นตัวว่าการกล่าวหาผู้อื่นโดยไม่มีหลักฐานนั้นไม่ยุติธรรมทำให้ยุคล่าแม่มดค่อยๆลดลงและเลือนหายไปในที่สุด การล่าแม่มดในยุคกลางเป็นบทเรียนสำคัญให้เราได้เรียนรู้ว่าเราต้องระมัดระวังการตัดสินผู้อื่นโดยเฉพาะในสังคมยุคใหม่อย่างสังคมโซเชียลมีเดียที่กลายเป็นสนามในการกล่าวหาผู้อื่นอย่างไม่ยุติธรรม